จันจิยอมรับไม่ให้มาริโอ้ดูฉากเลิฟซีนหลังต้องคิสหนุ่มอื่นรัวๆวาดฝีมือการแสดงในละครเรื่องที่สุดของหัวใจแบบถึงบทบาทโดยเฉพาะฉากเลิฟซีนจูบจริงที่จันจิจันจิราทุ่มสุดตัวใส่ inner ตัวละครจนแอบแอบเกรงใจหวานใจตัวจริงอย่างมาริโอเมาเลอร์บอกถึงพี่เขาเข้าใจว่าเป็นงานแต่ก็ไม่อยากให้ดูโดยจันจิเผยว่าเลิฟซีนในเรื่องนี้หลายคนอาจจะคิดว่าง่ายแต่สำหรับจันจิคือมันยากมากนะถ้าพูดในความเป็นจริงคือชนุดกับน้ำไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ในเรื่องโอ้โหเราต้องเกิดความหลงใหลกันสุดๆเราต้องเอาตัวเราเองออกไปแล้วก็สวมบทเป็นน้ำปล่อยตัวปล่อยใจหัวเราะผู้กำกับก็จะอธิบายว่าอยากได้ mood ความรู้สึกแบบไหนแล้วลองทำให้เราดูว่ามันจะต้องประมาณไหนถ้ามากหรือน้อยเกินไปก็ต้องมีปรับกันไปค่ะเราก็มีจับมือกับพี่บอลว่าสู้นะสู้ไปด้วยกันนะมีขอโทษกันไปกันมาเพราะเลิฟซีนเป็นการแสดงที่ต้องร่วมมือร่วมใจกันและต้องให้เกียรตินักแสดงที่เราเล่นด้วยเราว่ามันยากกว่าทุกอย่างเลยอะสำหรับเลิฟซีนจริงๆตอนที่รู้ว่าจะมีเลิฟซีนตอนแรกเราไม่ได้บอกพี่โอทันทีแต่ก็จะมีแบบว่าเล่นไปแล้วค่อยมาแอบบอกทีหลังซึ่งพี่เขาก็ชิลเพราะเขาเองก็ผ่านการแสดงแนวๆนี้มาก็เยอะอยู่เขาก็โชกโชนเขาเห็นว่าเราทำงานเขาก็ไม่ได้ซีเรียสว่าเราเล่นเลิฟซีนกับใครและเราก็ไม่ให้เขาดูด้วยพอฉากนี้มันออกอากาศเราก็ไม่ได้บอกเพราะตัวจันจิเองกว่าจะเปิดดูก็ใช้เวลาพักใหญ่เลยเราเองก็ไม่กล้าดูก็แบบเฮ้ยมันจะเป็นยังไงเพราะตอนที่เราเล่นรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะรุนแรงแต่พอตัดออกมาแล้วดูโอเคกว่าที่คิดไม่ได้ดูแล้วว่าสอบไปในทางนั้นขนาดนั้นต้องยอมรับแล้วว่าก็มีความบทขยี้หน่อยๆแต่นั่นแหละค่ะจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ให้พี่เขาดูและก็ไม่บอกเขาด้วย